เด็กๆสนุกไหมคะ เงียบเลย
ไม่มีเสียงเลยแบบนี้
อ่าจดจดจ่อกับการถ่ายภาพหรือว่าจดจ่ออยู่กับแสงไฟที่อยู่บนชุดน้อง อ่า
การแสดงต่อไปต้องให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับน้องเท่านั้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ห้ามได้น้อยกว่าน้องนะคะ การแสดงต่อไป
อ่า เราจะไปสู่การแสดงชุดต่อไป คุณครูมีคำถามมาให้
อืม โอ้คนถือขนม สุดยอดเลยอันนี้ผู้ปกครองใจดีนะคะมอบขนมให้ด้วย น่ารักมากเลยได้ของรางวัลด้วย อยากเป็นเด็กอยากได้ลูกโป่งจังเลย
เราก็ยังไม่โตนะ เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ เราเพิ่งจะอายุ สิบเอ็ด ปีเอง
เราจะอยู่ไปถึงรับลูกโป่งให้ได้ครบทุกคนนะคะ
ค่ะ
อยู่กันก่อนนะคะเด็กๆอยู่กันยาวๆเลยวันนี้ เอาปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ เอามาปรบมือหน่อยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
การแสดงของโรงเรียนค้อวังวิทยาคมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอเรียน ครับขอบคุณท่านนายชูชาติบุญอาจนะครับ ที่ได้มามอบรางวัลให้กับนักเรียนในครั้งนี้ครับ